สวัสดีครับผม วันนี้ผมกสิพามาชม T6050 นะครับวันนี้ มาปั่นโรตารี่นะครับ มาปั่นโรตารี่ หน้าแปลงนี้นะครับผม มันเป็นหน้าครับให้เพิ่นให้ปลูกอ้อยแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นใส่เขาก่อนนะครับ คันผลก็เป็น 7610S นะครับ กำลังไถอยู่ กำลังไถอยู่นะครับผม ไถแล้วก็สิว่านนะครับว่านเขาแล้วก็สิปั่นโรตารี่นะครับ นี่นะครับผมก็จะเอาคันนี้นะครับปั่น นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับติด หางโรตารี่มานะครับ มาปั่นหน้าโดยเฉพาะครับวันนี้ ก็ผมได้ถือโอกาส มาถ่ายให้ชมกันนะครับผม นี่ครับต่อเพลายังเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้พามาชมของใหญ่อีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ มาถ่ายรถทีมงานไร่พรเจริญเหมือนเดิมนะครับ T6050 เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ นี่นะครับผม มึงเลยพี่น้องเอ้ยเทอร์โบดูบอกใหญ่เลยครับ นะครับ อินเตอร์กันใหญ่พี่น้อง มันเปิด ไอ้นี่ให้ ไว้นะครับผมก็เลย มาลอยทายให้มึงครับ <laughs> มาลอยทายว่าซั่น มึงเนาะพี่น้องเครื่อง6สูบนะครับผม เครื่อง6สูบ โอ้รถเก่านอกเลยครับยังใหม่ๆอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่าย ให้พี่น้องได้ชมอีกแล้วครับผมกับ T6050 นะครับผม เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ปั๊มอยู่ทางไหนเนาะนี่ ปั๊มมันอยู่ทางซ้ายบ่ เดี๋ยวนะครับผมไปถ่ายหาปั๊มมันก่อน มึงทอหรอพี่น้อง ไงครับ คันนี้ยังไม่มีคานใบมีดนะครับผม เพิ่นจะมีแผ่นใส่คานใบมีดอยู่นะครับผม อ๋อปั๊มมันอยู่ทางหน้าครับโอ้ปั๊มอยู่ทางซ้าย นี่นะครับผม โอ้รถใหม่ๆนะครับรถเก่านอกนะครับ มึงถังน้ำมันรถพี่น้องไงครับ ระบบภายในก็ได้เห็นกันแล้วนะครับผม คลิปที่ผมรีวิวนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะได้รีวิวการทำงานรถคันนี้อยู่นะครับผมให้เพิ่นมาแนะนำนะครับ การใช้งาน การใช้งานใส่แบบใดนะครับผม ถ่ายรอบๆคันให้มึงนะครับผม โอ้รถใหญ่แห้งครับมันเข้าใกล้ไว้เลยนะพี่น้อง มึงครับใหญ่ครับ โอเคพี่น้อง เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวไปชมการทำงานกันเลยนะครับผม มาครับพี่น้องมานี่ มาเมืองของไง ใส่โรตารี่มาครับ สิเป็นนั่นไหนนะครับเป็นตาเอาหรือเป็นตาบ่เอานะครับผม รถสั้นเป็นรถสั้นเป็นสั้นเลยครับ มึงครับโอ้ยเอาของไงมาใส่โรตารี่ปั่น ขี้ดินนะครับผม นี่นะครับผม กะพอใช้ได้อยู่นะครับผม ถามว่า ดีว่า มันกะ บ่ว่าเนาะครับถ้าเขาไถบ่ดีมันก็งานออกมามันก็บ่ดีนะครับผม แต่ว่าอันนี้ มันเป็นพื้นที่เอาไว้ถ้าปลูกอ้อยนะครับผม เพิ่นมาใส่เข่าซื่อๆนะครับ มันบ่แม่นไร่นานะครับพี่น้อง ต้องเข้าใจตรงนี้นำนะครับผม คลิปนี้ผมก็พามาชมที่6050นะครับ ใส่โรตารี่ ปั่นหน้านะครับผม เพิ่งรถพี่น้อง เอาของไงมาเล่นอีกแล้วครับพวกนี้ สั่นตึ๊ดๆๆๆเลยครับ มันสั่นมาแม่นนะครับมันถือดินแก้นนะพี่น้อง มันเข่าเลิกนะครับ โอ้เสียงดังแห้งครับพี่น้อง โอ้ มีของไงก็ใส่ของไงนะครับผม ได้การอยู่นะครับ ไปคือสร้างนะครับจะไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย โอ้ได้การอยู่พี่น้อง ได้การอยู่นะครับผม ปั่นข้าวเดียวกันแล้วครับพี่น้อง ทั้งไงทั้งงามนะครับผม T6050 125 แรงม้า เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ มาฮอดสุดท้ายแล้วครับอันนี้ โอ้เร็วเร็วครับ ก็ถึง20 นาทีนะครับผม แป๊บเดียวครับ แล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับให้นี่นะครับ โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ผมกะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนั่นเลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ